ถ้าม้าฝึกไม่ได้ เราจะฆ่ามันทิ้ง ถ้าม้าตัวไหนไม่สามารถฝึกได้เลย ไม่เชื่อง ไม่ยอมฟัง ข้าไม่ลังเลที่จะฆ่ามันทิ้ง แล้วถ้าคนฝึกไม่ได้ล่ะ จะฆ่าด้วยไหม นี่คือคำถามที่เปลี่ยนชีวิตของสารถีฝึกม้าคนหนึ่งไปตลอดกาล และอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณด้วย ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อเกสีเป็นสารถีผู้ฝึกม้า เขาเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการฝึกม้า เกสีเดินทางมาหาพระพุทธเจ้า เข้าไปถวายบังคมแล้วนั่งลงอย่างอ่อนน้อม พระพุทธเจ้าทรงถามขึ้นว่า ดูก่อนเกสี ท่านเป็นสารถีฝึกม้าที่มีชื่อเสียง แล้วปกติท่านฝึกม้าอย่างไร เกสีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ฝึกม้าด้วยสามวิธี ก็คือ หนึ่ง บางตัวฝึกด้วยความอ่อนโยน ค่อยๆปรับให้มันเชื่อง สอง บางตัวฝึกด้วยความเข้มงวด ต้องใช้ความเด็ดขาด เพื่อให้มันเชื่อฟัง และสาม บางตัวต้องใช้ทั้งความอ่อนโยนและเข้มงวดร่วมกัน คือใช้ทั้งไม้แข็งและไม้อ่อนให้เหมาะสม พระพุทธเจ้าทรงถามต่อว่า แล้วถ้าม้าตัวไหนที่ไม่สามารถฝึกได้เลย ไม่ว่าจะใช้ความอ่อนโยน ใช้ความเข้มงวด หรือใช้ทั้งสองวิธีรวมกัน ก็ฝึกไม่ได้ ท่านจะทำอย่างไรกับมัน เกสีตอบทันทีว่า ถ้าม้าตัวไหนฝึกไม่ได้เลย ข้าพระองค์ก็จะฆ่ามันทิ้ง พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ทำไมต้องฆ่าล่ะ เกสี เกสีก็ตอบว่า เพราะข้าพระองค์ไม่ต้องการให้ม้าที่เลวๆตัวหนึ่ง ทำให้ชื่อเสียงของเหล่าครูฝึกม้า เสื่อมเสียไป พระองค์เองก็ทรงเป็นสารถีฝึกบุรุษชั้นเยี่ยม แล้วพระองค์ฝึกคนยังไง พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า เราก็ฝึกบุคคลที่ควรฝึกด้วยสามวิธีเช่นกัน หนึ่ง ฝึกด้วยความอ่อนโยน ก็คือสอนให้ทำกายสุจริต การกระทำที่ดี วจีสุจริต การพูดที่ดี มโนสุจริต การคิดที่ดี และอธิบายให้รู้ถึงผลของการทำดี ซึ่งนำไปสู่ความสุข เป็นมนุษย์ที่ดี หรืออาจได้ไปเกิดเป็นเทวดา สอง ฝึกด้วยความเข้มงวด คืออธิบายให้เห็นโทษของการทำกายทุจริต การกระทำที่ไม่ดี วจีทุจริต การพูดที่ไม่ดี มโนทุจริต การคิดที่ไม่ดี และชี้ให้เห็นว่าวิบากกรรมของการทำชั่วนำไปสู่ความทุกข์ เช่น ตกนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือไปสู่ภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ สาม ฝึกด้วยทั้งสองวิธีรวมกัน คือสอนให้เข้าใจทั้งข้อดีของการทำดีและโทษของการทำชั่ว เกสีฟังแล้วก็เข้าใจ แต่เขายังมีข้อสงสัยจึงถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แล้วถ้าคนที่ควรฝึกไม่สามารถฝึกได้เลย ไม่ว่าด้วยความอ่อนโยน ความเข้มงวด หรือทั้งสองอย่าง พระองค์จะทำอย่างไรกับเขา พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราก็ฆ่าเขาทิ้งสิ เกสี เกสีตกใจมาก รีบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การฆ่าสัตว์ไม่สมควรแก่พระองค์เลย แล้วทำไมพระองค์จึงตรัสเช่นนี้ ฝ่ายพระพุทธเจ้าทรงอธิบายความหมายที่แท้จริงของการฆ่าว่า ใช่แล้วเกสี เราไม่ฆ่าด้วยอาวุธ แต่เราตัดเขาออกไป ไม่สนใจ ไม่สอน ไม่แนะนำอะไรอีก เพราะบุคคลที่ไม่สามารถสอนให้ดีขึ้นได้ ไม่ควรค่าต่อคำสอน แม้แต่เราพรหมจารีที่เป็นบัณฑิตก็จะไม่สอนคนประเภทนี้เช่นกัน การไม่ให้โอกาสเขาอีกต่อไป นี่แหละคือการฆ่าทางธรรมในวินัยของพระอริยะ เกสีได้ฟังเช่นนั้นก็น้อมรับเข้าใจอย่างลึกซึ้งและรู้สึกถึงปัญญาของพระพุทธเจ้า เขากล่าวด้วยความเลื่อมใสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำสอนของพระองค์กระจ่างชัดนัก เปรียบเสมือนคนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ข้าพระองค์ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์โปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า ตั้งแต่วันนี้ ข้าพระองค์เป็นอุบาสก พูดถึงสรณะตลอดชีวิตชีวิตเราเจอคนสามประเภท บางคนแค่บอกก็ตาสว่าง บางคนต้องเจอผลของกรรมก่อนถึงจะเข้าใจ แต่บางคนไม่ว่าจะสอนยังไงก็ไม่ฟัง อย่าเสียเวลาสอนคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะสุดท้ายแล้วการปล่อยวางคือทางออกที่ดีที่สุด ถ้าม้าฝึกไม่ได้ เขาฆ่ามันทิ้ง ถ้าคนฝึกไม่ได้ พระองค์ตัดเขาทิ้งจากคำสอน แล้วคุณเล่าเคยปล่อยวางใครบ้างหรือยัง
हिमालय के शिखर पर बैठा मनुआ हमारे हर दुख हरता।